แต่ข่าวเรื่องเรือดำน้ำก็คือแบบตั้งคำถามเยอะครับ แล้วก็จะมีการเรียกไปที่สภาด้วยกมธ.ทหารนะครับ
ก็ไปได้ก็พร้อมชี้แจงทุกที่
ครับ
กรรมาธิการเชิญก็ไป แล้วทราบว่าการปฏิการจะมาพบด้วย ทางการปฏิการความมั่นคงจะมาพบก็ยินดี นะเราจะได้ทำความเข้าใจกัน
การเปลี่ยนมาใช้เป็นเรือฟริเกตตรงนี้นะคะท่าน หลายคนก็มีการวิพากษ์วิจารณ์ว่ากองทัพก็ได้ส่ง พวกกำลังคนไปเรียนรู้ไปฝึกไปอะไรแล้วเนี่ยมันจะเป็นการแบบว่า เสียงบประมาณไปใช้เหตุป่ะครับตอนแรก
มันก็ต้องชั่งน้ำหนักกัน ระหว่างว่า เราเดินหน้า ต่อคือเอาเรือเครื่องยนต์จีน แล้วก็การที่ต้องเปลี่ยนเป็นอย่างอื่นเนี่ย มันก็ไม่ได้มีเสียนะแต่เรา คิดโดยรอบคอบแล้วทั้งทุกมิตินะ ทั้งมิติทางกฎหมาย ทุกมิติ เราก็คิดว่าทางนี้น่าจะเป็นทางออกที่ดีที่สุด แล้วถ้าหากว่าเราเดินหน้าต่อเนี่ย คิดว่า ยิ่งจะเจอคำถามมากกว่านี้
เสียงสะท้อนจากผู้ใต้บังคับบัญชาอย่างพวกเหล่าทัพเนี่ยบอกว่าไงบ้างครับท่าน
ก็ทุกคนก็เข้าใจดีเพราะว่าก่อนที่จะ มีการตัดสินใจเรื่องนี้เนี่ย ก็ได้มีการหารือกันมาอย่างละเอียด นะไม่ได้การตัดสินใจโดยพลการหรือว่าไม่ได้ใช้อำนาจ ของรัฐมนตรีอำนาจของรัฐบาล ที่ต้องไป ชี้ลงไปเลยไม่ใช่มีการประชุมหารือกันทุกแง่ทุกมุม
เราเสียเปรียบไหมครับเพราะว่าต้องจ่ายเงินเพิ่มอีก1,000 กว่าล้าน
ก็ไม่เสียเปรียบหรอกมันดูที่มูลค่าของแต่ละอย่างด้วย ถ้าหากว่ามูลค่าเรือมันถูกอยู่แล้วก็มาบวกแพงอะไรอย่างนั้นนะมันคือเสียเปรียบ เพราะว่าทุกอย่างมันอยู่บนราคาที่เป็นที่รู้กันทั่วโลกเป็นราคามาตรฐาน
ตรงนี้เหมือนจีนเหมือนผิดสัญญากับเราอย่างนี้เราพยายามจะแบบ
มันเขาเรียกว่าเป็นไม่เป็นไปตามข้อตกลงมากกว่า ไม่ได้บอกว่าผิดสัญญาเพราะว่ามันเป็นเรื่อง G2G G2G มันจะมีมิติ ของ ความเป็นมิตรประเทศมิติของความร่วมมือทางยุทธศาสตร์มิติอะไรที่ต้องพิจารณาประกอบไม่เพียงการซื้อขายอย่างเดียว
ทีนี้เราใช้กลไกของรัฐบาลในการพูดคุยกับทางการจีนกันไหม
ก็ใช้กลไกของ กระทรวงก่อน คือที่ผ่านมาคือกลไกของรัฐบาล ในรายละเอียดต่อไปนี้ก็เป็นกลไกของกระทรวงที่จะลงไปคุย